อันนี้เราจะเป็นการทดสอบ สังเกตว่ามุมกล้องเนี่ยจะ เห็นถนนทั้งสองข้าง เอ้ยไม่ใช่ เห็นหมู่เห็นบ้านนะฮะ ทั้งสองข้างและซ้ายขวาอย่างชัดเจน เดี๋ยวเราจะ เริ่มจาก ความเร็วรถที่ใช้งานในระดับปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็ไปจนถึงวิ่งไปความเร็วสูงดู เราจะได้ทดสอบดูว่าความคมชัดณขณะความเร็วสูงนี่จะ ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ กล้อง Anytek A100 รุ่นนี้ใช้ชิปเซ็ตของ Novatek เก้าหกหกห้าศูนย์ เป็นที่รู้กันดีในหมู่นักเล่นกล้องว่าเป็นชิปเซ็ตคุณภาพสูงที่ใช้ในกล้องคุณภาพสูงหลายๆตัวนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานก็จะมีระบบ เอช ดี อาร์ ซึ่งให้ความคมชัด กว่าปกตินะฮะ ยิ่งในสภาพแสงในเวลากลางคืนนี่จะยิ่งคมชัดมากเลย เพราะกล้องบางรุ่นนี่ถ้าเป็นราคา ที่ถูกหน่อยก็ความคมชัดในเวลากลางคืนนี่ก็จะ สังเกตได้ว่าต่างจากกล้องคุณภาพสูงพวกนี้เยอะมากนะครับ ฟังก์ชันตัวนี้ Anytek ก็จัดให้ครบถ้วนพอสมควรนะฮะ G Sensor Parking Monitor แต่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเราแนะนำให้ตั้งไว้ให้เป็นกลางๆนะฮะ เพราะไม่งั้น ความเคลื่อนไหวอะไรนิดหน่อยก็จะอัดหมดนะฮะ พอเข้าสู่ถนนที่มีลักษณะ สี่เลน จะเห็นได้ชัดว่ามุมกล้อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาของ Anytek A100 เนี่ย จะข้ามไปถึงฝั่งนู้นได้เลยนะฮะ ข้ามไปถึง